เป็นกรรมการไปด้วยกันนะครับพี่น้องคนดูหน้าเวทีทางบ้านนะครับทั่วโลกนะครับ มันคือซื้อเหรียญมวนเถอะนะป๊อปทีนมาดิ
ป๊อปทีนครับ
โอ้
ของผมกับป๊อปไอครับ
ป๊อปอายมันจะเป็นอย่างสิ
โอแมนแต่ละน้องคู่ ครับ
จุดเด่นนะครับเอาจุดเด่นก่อนเป็นเสียงมีเสน่ห์เป็นคนแก่เสียงมีเสน่ห์คือมีลูกแหบนิดๆนะ แล้วก็ภาพรวมเนี่ยอารมณ์เพลงพอดี นะครับนี่คือข้อเด่นของ พยุงศักดิ์หรือว่าป๊อปทีนเนาะ แล้วก็จังหวะการร้องลูกเอื้อนก็ถือว่าเฮ็ดได้ดีนะครับก็ไปเฮ็ดส่งผลให้อารมณ์เพลงดี แต่ว่าจุดพลาดที่ชัดเจนก็คือเราเห็นนะครับใจลอย ใจลอยก็เลยเนื้อได้หลุด
ครูครับย่ำยางไปน้ำรองไปน้ำนี่เฮ็ดให้ลืมศีลมีบ่ครับ
ก็มีส่วน
บ่ครับว่าสันบ่ต้องยางที่ครู
ก็บ่ได้แล้วแต่นะเพราะว่ากรรมการทาฮักกับทาไห้อย่างเดียว
อ๋อครับ ครับเลือกเอาเนาะได้ยางเสียยาง
ครับเลือกเอา นะฮะ พ่อจำเนื้อบ่ได้นี่มันสิเสียไปสองส่วนนะครับคือทำนองกระโดดหักไปนั่นพอมันสะดุด เนื้อร้องก็สะดุดแต่ก็หักบ่หลายนะครับ อันนั้นก็บ่ห่วงทั้งทำนองแต่ว่าสาเหตุต่างหากที่เฮาต้องคิดก็คือสมาธิเฮาบ่ดี ในขณะร้องวิธีแก้ก็คือต้องเพิ่มชั่วโมงบินนะครับหาหมองประกวดเรื่อยๆร้องไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนพลังเสียง ก็ถือว่าใส่ได้นะครับคนเสียงแบบนี้กับพลังแบบนี้ใส่ได้การควบคุมเสียงความมั่นคงในการร้องในการใส่เสียงก็ถือว่าใส่ได้นะ แต่ว่าสิ่งที่น่าแก้ไขครูมีความรู้สึกว่าตั้งแต่รอบแรกกับรอบนี้ก็ ป๊อปที่นี่มีปัญหาคือ ตัวเจ้าของอาจจะมีความรู้สึกว่าเต็มที่แล้วนะครับแต่ครูฟังเนี่ย มีความรู้สึกว่าคือยังร้องบ่เต็มที่ คือยังไปได้อีกอยู่แต่หันบ่เห็นนะ คือยังร้องเล่นๆหรืออาจจะเป็นซ่องเพิ่นเป็นแนวนี้กับโบโหนะครับแต่มันมีความรู้สึกจังสั่นนะครับคือจังร้องบ่เต็มที่ อันนี้ก็เลยมีส่วนที่อาจารย์เพิ่นถามนะครับว่า อาจจะเป็นเกี่ยวของกับบุคลิกในขณะที่ห้องหอ การขับเคลื่อนร่างกายบนเวทีเขาเรียกว่าการบริหารเวทีนะครับการเลี้ยวเบิ้งท่านผู้ชมเขาเรียกว่าบริหารสายตา ให้มันสอดคล้องกับจังหวะลีลาของเพลงแต่ว่าต้องมีคำว่าพอดี ว่างหันค่อนข้างสิยางหลายไปนิดหนึ่ง ยางไปยางมาลืมศีลซ้ำ <laughs> เพราะฉะนั้นก็วิธีแก้ก็คือให้เข้าหาเบิงตัวอย่างหลายๆนะครับเบิงรายการทีวี เบิงรายการที่เข้าห้องเพลงหลายๆ เข้าสิโหว่าคำว่าพอดีมันอยู่ใส เพราะว่าคำว่าพอดีมันคือมันบ่สามารถสิบอกกันเป็นขอหนึ่งขอสองได้มันต้องอาศัยประสบการณ์ในการเรียนรู้นะครับก็คือว่า เป็นอีกคนหนึ่งที่ฮ้องเพลงได้ดีครับแต่ว่ามีข้อแก้ไขตามที่เสนอแนะนะครับ
ครับ
จะรู้มีอย่างบ่
อาจจะเป็นไปได้เรื่องของส่งหักโผดบอหรือจังไหนจริงๆมีส่วนเนาะครูเนาะ ขนาดว่าย่างซื่อๆกับลืมซีนส่วนมาเพลงเร็วๆเต้นนี่สิบ่
คือการไอ้รูปร่างอ้วนจอยนี่ สิบตินะครับถือว่าเป็นต้นทุนที่สวรรค์ให้มานะครับตัวนี้คะแนนสิบ่กระทบในเรื่องนั้นนะครับคือจังเพิ่นแม่นห้องก็บ่หักคะแนนเตี้ยเด้
โอ้ ยังว่าผมเขมวท้อง ครับ
บ่หักคะแนนเตี้ยสิฟังเสียงอย่างเดียว
คุณครู ครูอย่าบอกคำว่าเตี้ยต่อสาธารณชนสิครับผู้
อ๋อบ่ครับ
ว่าผู้น้อยตาฮักจังสิครับ
อ๋อคนเป็นตาหักสิบ่ได้ตีเรื่องความเป็นตาหัก
ครับ
<laughs> เอาฟังพี่ประดิษฐ์เพิ่มเติมครับผม
เชิญท่านต่อไปครับ
ครับก็ถือว่าเป็นนักร้องผู้หนึ่งที่ เสียงมีเสน่ห์ แต่ว่าถ้าไปอัดในห้องอัดนี่จะได้ส่อมเป็นบางคำเพราะว่าเสียงบางคำเพิ่นออกมานี่คือมีเสลด แต่มันบ่สะอาดนะครับมันบ่แจ่มนะครับบัดนี้พอท่อนย้อนนี่เพิ่นเสียงเพิ่นดีดีนะครับท่อนย้อนถ้าเทียบท่อนย้อนกับช่วงแรกนี่ ถือว่าซ้ำห้องคนละมือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแก้ไขตรงนี้นะครับครับ
ครับเชิญครับ
กับวิธีการห้องของพยุงศักดิ์ตั้งแต่รอบแรกนะครับ เพิ่นเฮ็ดสบายสบาย ร้องแบบ บ่เงินผู้ใดนะ เพิ่นก็ย่างไปของเพิ่นน่ะร้องไปร้องมาก็ลืมเนื้อนะครับแต่ว่าช่วงค่ำแรกที่โดดเข่าจังหวะนั้นรู้สึกเราจะไปแห้งไปนะครับตั้งแต่ คือตะคุบเอา นะครับแต่ว่าหลังๆมาเพื่อกับประคองได้ดีนะครับยิ้มตลอดเวลาอารมณ์เพลงสิเด็ดเป็นจังใดครับเพิ่นกับเพศไปตามนั่นล่ะ ย่างไปย่างมาลืม แต่สิ่งที่ เพิ่นเก็บรายละเอียดดีคือการแบ่งอารมณ์หายใจนะครับกับแบ่งวรรคแบ่งคำ อารมณ์เพลงลูกเอื้อนลูกคอดี นะครับแต่สิ่งที่หลุดไปก็คือมีเสลด คือท่านอาจารย์บัณฑิตเพิ่นว่านั่นล่ะครับ เสียงก็เลยเป็น แหบๆละมันแตกนะครับเป็นเสียงบ่สะอาดนะครับ ก็เพิ่มเติมเพียงเท่านี้ครับ
ครับขอบคุณครับ